เริ่มแรกเลยนะครับ จะได้เข้า Java Camp ครับ ก็จะได้เรียน Basic Java ครับ Spring Boot ตัว SQL แล้วก็การใช้ Git Git Flow อะไรประมาณนี้ครับ
ก็ได้ความรู้ใหม่จากในการทำ ATS Connect เหมือนกันค่ะว่าการดึงข้อมูลมาเราจะต้อง map ยังไงเราควรจะใช้ตัวไหนเพื่อไม่ให้โค้ดของเรามันดูเยอะแล้วก็คนอื่นที่มาทำงานต่อจากเราอ่านยากอะค่ะ
พี่ๆจะแนะนำในเรื่องของ Duplicate Code แล้วก็ในเรื่องการส่งค่าครับ แล้วก็ให้ลองกลับไปทำดู แต่ก็ถ้าติดตรงไหนครับ สามารถไปถามพี่ๆได้ตลอดเลยครับ
ทำให้หนูมีพื้นฐานของ Java เพิ่มมากขึ้นอีกค่ะแล้วก็ได้พัฒนาไปในส่วนของ skill ที่ใช้ Spring Boot ค่ะเพื่อมาสร้าง web app ค่ะในโปรเจกต์ ATS Connect นะคะหนูก็ใช้เป็นภาษา Java ค่ะใช้เป็น framework ในส่วนของ Spring Boot ค่ะในการพัฒนาเว็บนะคะแล้วก็ใช้ในการทำ API ค่ะ
ก็มาฝึกเขียน test case test case ให้ครบ test ทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้าน แล้วก็ test ตามสคริปต์ที่ได้มาค่ะ เก็บผลเก็บ log ดูว่ามัน error ตรงไหน แล้วก็ตี defect ขึ้นไป แล้วก็แจ้งพี่ทาง dev ให้เขาแก้ไขอะค่ะ แล้วก็กลับมาตรวจสอบ
I got a lot of things from here. Firstly, technical skills, like I developed my Java, Spring Boot, into a deeper level and a better understanding of the framework.
พี่ๆเขาแบบคอยสอนให้เราเรียนรู้ตลอดเวลาเลย แล้วก็ได้connection กับเพื่อนๆที่มาฝึกด้วยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนก็คือต่างชั้นปีต่างคณะกัน แล้วก็ได้ทำงานร่วมกับคนในทีม พี่ๆก็แบบจะคอย support เราตลอดเลยค่ะ
Because of the boot camp, there was a lot of soft skills involved. Soft skill like communication in workplace, mindset and all, everything, which is really important while you work. The main thing is how to conduct yourself in the workplace, because everyone here was very friendly and everything was very good. So I learned a lot in the end.
ได้รู้จักตนเองครับ ได้เรียนรู้ในเรื่องของ Growth Mindset Agile Mindset ได้เรียนรู้การทำงานของตำแหน่งต่างๆ ครับผม
ทำให้หนูพัฒนาในส่วนของการสื่อสารกับผู้อื่นมากยิ่งขึ้นค่ะได้รู้จักตัวเองแล้วก็ได้พัฒนาความคิดให้สามารถเป็นแบบเป็น growth mindset agile mindset ได้ค่ะซึ่งเป็นการพัฒนาตัวเองที่มันก้าวกระโดดจากเดิมมากเลยค่ะ
ก็ตอนที่มาแรกๆนะคะ แบบว่าหนูยังไม่ค่อยรู้จักพี่ๆในบริษัทเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ หนูก็แบบเป็นคนขี้อายมากไม่ค่อยกล้าคุยกับพี่ในทีมอะค่ะ แล้วก็หนูก็เริ่มจากการที่แบบว่า ตอนนั้นมันติดปัญหา มันติด defect อะค่ะ แล้วทีเนี้ยหนูก็ต้องไปแจ้งกับพี่ในทีมใช่ไหมคะ ตอนนั้นก็คือแบบยังไม่กล้า แล้วหลังๆพี่ๆเขาก็จะค่อยๆแบบว่าให้หนูแบบแจ้งเองให้ฝึกคุยกับพี่ในทีมให้มากขึ้นนะคะ จนตอนนี้ก็สามารถคุยกับพี่ในทีมได้แบบปกติแล้วค่ะ <laughs> ไม่แบบไม่เขินนะคะ
เราไม่รู้จัก syntax แล้วครับ เราไม่รู้จักวิธีการใช้ การเขียนโค้ดตรงนั้นนะครับผมก็เลยติดปัญหาครับ ก็ทีแรกก็อยากจะถามพี่ๆเลย แต่ก็คิดว่าแบบมันเหมือนมันจะง่ายไปอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าให้มันเป็น challenge ของตัวเองมองมันเป็นเรื่องสนุกครับ ถ้าเราได้อะไรที่มันง่ายๆอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่ที่เดิมเราก็จะไม่ได้พัฒนาตัวเองเลยครับถ้าเกิดเราได้อะไรที่มันยากหรืออะไรที่เราไม่รู้เนี่ยมันจะทำให้เราได้ solution ใหม่ๆอะไรเงี้ยได้ทางออกใหม่ๆ แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองครับ
ในส่วนของหนูก็คล้ายๆของแนทค่ะ คือบางเรื่องหนูก็ยังไม่เคยเรียนรู้มาก่อนนะคะ มันก็เลยกลายเป็น challenge ของหนูว่าหนูควรจะจัดการกับมันยังไงดีค่ะ การรับมืออย่างแรกของหนูเลยคือหนูลองทำด้วยตัวเองศึกษาปัญหาด้วยตัวเองก่อนค่ะ ถ้าสมมุติว่าหนูใช้เวลามากเกินไปจนคิดว่าอาจจะทำให้งานนะคะมันเสียเวลาหรือว่าทำให้คนอื่นขาดตอนนะคะ หนูก็จะรีบไปปรึกษาปัญหากับพี่ๆค่ะว่าควรทำส่วนตรงนี้ยังไง หนูควรไปเรียนรู้ตรงไหน หรือว่าหนูควรปรับการทำงานของหนูยังไงค่ะ
Like, if you look at the problem as a whole, you cannot do anything. You need to cut the problem down into small steps and small pieces and work on each piece step by step on it. Because if you take it as a whole, you will be overwhelmed and you can't do anything about it. So whenever you are faced with a challenge, go slowly and see what all can you do step by step to overcome it.